สวัสดีครับวันนี้เราจะมาลองทำวิธีการกำจัดมดบนต้นไม้และในด,ดินด้วย3สูตรพร้อมบทสรุปสูตรที่1ขี้เท่า1กิโลกรมัมน้ำเปล่า5ลิตรเรามาเริ่มทำกันเลยเอาขี้เท่าผสมกับน้ำแล้วคนให้เข้ากันเสร็จแล้วนำมาเทใสก่กระป๋อง ให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่งเมื่อคนจนเข้ากันดีแล้วเราก็นำฝามาปิดแล้วทิ้งไว้หนึ่งคืน เราก็จะได้น้ำที่ผสมขีเท่าที่ใสแบบนี้นะครับเตรียมอุปกรณ์ที่จะใช้ฉีดพ่นอุปกรณ์ตัวนี้หาซื้อได้ที่ DIY นะครับราคาก็ประมาณ300กว่าบาทลองไปหาดูกันได้นะครับ ให้นำผ้ามากองตะกรอนในเวลาที่เราจะใส่น้ำขี้เท่าลงไปตักน้ำใส่ทังฉีดพ่น นำฝามาปิดเสร็จแล้วเราก็อัดลมลงไปในถัง ถ้าเสร็จแล้วเราก็สามารถนำไปฉีดพ่นต้นไม้ของเราได้เลยนะครับ ตอนนี้ฉีดใทั่วเลยครับแล้วเดี๋ยวเรามาดูผลกันนะครับว่าหลังจากฉีดไปแล้วมันจะเป็นยังไงฉีดให้ทั่วเลยนะครับนนทั้งใบทั้งต้นทั้งดินบนดินเรามาดูกันนะครับว่ามดจะมีปฏิกิริย,อยาองไรกับสูตรนี้นะครับขี้เท่า1กิโลน้ำเปล่า5ลิตรนะครับเดี๋ยวลอ,ลองมาดูผลกันนะครับ กันก่อนดีก,กว่าครับโดนจนได้เลยครับหมดมาจัดแล้วหนึ่งตัวเรามาดูผลว่าที่ต้นไม้ยังจะอ,อยู่ได้หรือเปล่านะครับ when there's no more hope is left in me i can see what comes my way and i'm always lost there's nowhere else to go With your love, find my rest. พลาไปแล้วนะครับสองชั่วโมงมาดูผลกันนะครับหมดยังเต็มอยู่เลยนะครับตอนนี้อยู่ในดินเงีนเพียบเลยครับ สรุปผลการฉีดสุตรที่หนึ่งยังพบมดอยู่ตามกิ่งใบลำต้นและในดินนะครับสูตรที่สองเกลือป่นโรยที่ดินให้เอาเกลือป่นมาโรยใต้ต้นไม้บนดินให้ทั่วหลังจากนั้นเรามาดูผลกันว่าจะเป็นยังไงนะครับ สรุปผลการกำจัดมดสุตรที่สองข้อหนึ่งยังพบมดบนผิวดินบ้างเล็กน้อย 2. มดหนีลงไปอยู่ใต้ดินจำนวนมาก 3. เกลือไม่สามารถไล่มดได้ตามใบกิ่งและลำต้นสูตรที่3น้ำขี้เท้า3ามลิตรน้ำยาล้างจาน1ช้อนโต๊ะเอาน้ำขี้เท้าที่เราพักไว้ให้ลงสกอรใส่ในถังฉีดพ่น ใส่น้ำยาล้างจานหนึ่งช้อนโต๊ะลงไปในถัง เสร็จแล้วใช้ไมคนให้เข้ากัน go ฟ้าให้สนิทแล้วอัดลมลงไปในทางจีดพ้น Around it I need to fight I know It's just so hard to let it go Shine a light I can see Something I can't forget My heart won't let it a r o n d เอาน้ำยาที่เราผสมเสร็จเรียบร้อยแล้วไปฉีดที่ต้นไม้ฉีดลงไปในดินเ,เยอะ That afraid. let afraid rage I'm Am If betrayed forget go of Complicitly Something this can't won't But you Forgiven, oh, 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 that I'm afraid if I let go of this rage, am I Complacently betrayed? My heart, my love, my life. The pride its hard to find to find. I can't say จะเห็นว่าไม่มีหมดเหลือเลยนะครับ ก็จะมีบ้างนิดนิดหน่อย,อยแค่ตัวสองตัวแค่นั้นเองที่อยู่เป็นกองทัพนั้นหายไปหมดเลย การกำจัดมดสูตที่3 1. มหมดตายหมดทั้งบนดินและในดิน 2. หมดตายหมดทั้งใบกิ่งลำต้นแนะนำสูตรนี้ในการกำจัดมดอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ช่องจูอิกชาแนลด้วยนะครับขอบคุณครับ